สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสาธิตวิธีการเปลี่ยนใบมีดกบเหลาดินสออัตโนมัติรุ่น i-Point Evolution ค่ะ เริ่มจากหมุนฝาปิดด้านบนนะคะ โดยการหมุนบิดเป็นเกลียว เสร็จแล้วนะคะ นำฝาปิดด้านบนนะคะ อีกชั้นหนึ่งออก นำในส่วนของใบมีดนะคะ สีดำออกมา ใบมีดนะคะ จะมีวงกลมวงเล็ก แล้วก็วงกลมวงใหญ่ค่ะ นำวงกลมวงเล็กใส่ลงไปด้านล่างนะคะ ขยับใบมีดให้ลงล็อก วงกลมวงใหญ่นะคะ เอาไว้ใส่ดินสอ เราจะได้เหลาดินสอได้ง่ายๆ เสร็จแล้วใส่ฝาปิดด้านบนลงไปค่ะ โดยกดลงไปค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายเลยนะคะ ใส่ฝาปิดลงไปหมุนบิดเป็นเกลียว แค่นี้นะคะ เราก็เปลี่ยนใบมีดกบเหลาดินสออัตโนมัติรุ่น i-Point Evolution เรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อไปนะคะจะเป็นการใส่ถ่าน นำฝาปิดด้านล่างนะคะออก แล้วก็ถ่านออกมานะคะ ใส่ถ่านเข้าไปนะคะ ตัวนี้จะขอแนะนำนะคะ ให้เป็นถ่านอัลคาไลน์ สอง เอ สี่ก้อนด้วยกันค่ะใส่ถ่านครบแล้วนะคะ สี่ก้อน เสร็จแล้วก็ใส่ฝาปิดลงไปนะคะ อ่า เป็นอันว่าเข้าล็อกเรียบร้อยแล้วค่ะ เราจะมาลองเหลาดินสอกันดูนะคะ จับดินสอให้แน่นนะคะ แล้วก็กดลงไปค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็จะได้ดินสอเหลาแหลมๆกันแล้วค่ะ กบเหลาดินสออัตโนมัติรุ่น i-Point Evolution นะคะ เหลาง่ายเหลาสบาย วันนี้ขอลาเพียงเท่านี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ